ซีรีส์เรื่องใหม่กันบ้างค่ะ ค่ายกันตนานะคะ ก็คว้าเอาลิขสิทธิ์ค่ะ ซีรีส์ชื่อดังจากอเมริกานะคะ Gossip Girl ค่ะ มาทำในรูปแบบของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้เริ่มเดินหน้าถ่ายภาพโปสเตอร์กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยซีรีส์ชุดนี้นะคะ ก็ได้สาวๆ จากเวที The Face Thailand ค่ะ มารับบทตัวละครหลักนะคะ นั่นก็คือน้องซาบีน่าเจ้าของตำแหน่ง The Face Thailand รับบทเป็นเซรีน่าสาวสวยมั่นใจค่ะ ส่วนนี่คาริสารับบทเป็นแบรราชินีประจำโรงเรียนมัธยม หรือว่าควีนบีนะคะ เพนนี่รับบทเป็นวาเนซ่า ส่วนหนุ่มๆ ก็ได้เหล่านักแสดงที่เคยผ่านผลงานมาบ้างแล้ว อย่างวิกเตอร์ประวรพัฒน์รับบทเป็นแดน จัสติน รับบทเป็นเน็ต ขุนชานนท์ในบทจักรหรือว่าชักนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้องนนนี่นัชชา แล้วก็ฟานปารเนียส ทั้งหมดก็มาถ่ายโปสเตอร์โปรโมทในชุดจัดเต็มเลยค่ะ ถ่ายภาพโดยคุณคิดเบญจรงคกุลช่างภาพมืออาชีพรุ่นใหม่เลยนะคะ แต่ละคนหล่อเท่กันทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ สนุกและกดดันในเวลาเดียวกัน
อะไรที่
<laughs> ค่ะ
สุดจะร้อนแรง
ค่ะกดดันเพราะว่ามันอ่ะบางคนก็เป็นเรื่องแรกใช่ไหมอย่างเราอ่ะเป็นเรื่องแรก
กดดันตรงที่เป็นบทบาทที่หนูคิดว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายสำหรับนักแสดงอย่างพวกเรา แล้วก็เราก็ยังใหม่อยู่ด้วยแล้วได้รับบทดีๆ แล้วก็มีโอกาสที่ดีแบบนี้ยิ่งแบบกดดันท้าทาย เราก็รู้สึกว่าอยากพัฒนามันให้ไวค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นใหญ่นะคะ จะได้เห็นฝีมือกันค่ะ พี่พีททองเจือยังหล่อเท่อยู่มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้
ค่ะ
สิบ คิวแล้วค่ะ สถานที่ถ่ายทำก็จะเป็นย่านใจกลางเมืองอย่างเช่นสาทรนะคะ มีสถานที่แล้วก็โรงแรมหรูอีกหลาย ๆ ที่เลยทีเดียวค่ะ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของเหล่านักแสดงก็จะไปถ่ายทำที่มหาวิทยาลัย เอ แบค บางนานะคะ ได้คุณอาร์ตอารยาสไตลิสต์ชื่อดังมาดูแลเสื้อผ้าตลอดการถ่ายทำละครเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าซีรีส์ชุดนี้ขึ้นชื่อเลยเรื่องของสถานที่แล้วก็เรื่องของเสื้อผ้านะคะ ส่วน Gossip Girl Thailand ก็จะออกอากาศให้ได้ชมกันทางช่อง สาม Original และช่อง สาม เอช ดี นะคะ ทุกวันพฤหัสหลังข่าว สาม มิติ เริ่มออกอากาศตอนแรก สอง กรกฎาคมค่ะ ก็
อืม
คอยรอดูกันนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะประทับใจค่ะ